พอดีวันนี้นะครับทุกคนคือแบบว่าคือเขาเล่ากันว่าแบบครับพี่แบงค์ครับเอางูเขียวไปขับเถอะแคมท่อสเตอร์อืมพี่ก็แบบ คือรถพี่มันไม่แรงอะครับพี่เพิ่งเก็บได้แบบร้อยสิบ จี พี เอส อะไรเงี้ยพี่ก็เลยแบบเออไล่ทุกอย่าง จัดทุกอย่างแล้วเราก็จะไปลอง โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายไทยโลกทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้ว อินฟินิตี้แบงค์นะครับพอดีวันนี้นะครับทุกคนคือแบบว่าคือเขาเล่ากันว่าแบบครับพี่แบงค์ครับเอางูเขียวไปขับเถอะแคมท่อสเตอร์อืมพี่ก็แบบ คือรถพี่มันไม่แรงอะครับพี่เพิ่งเก็บได้แบบร้อยสิบ จี พี เอส อะไรเงี้ยพี่ก็เลยแบบเออไล่ทุกอย่าง จัดทุกอย่างแล้วเราก็จะไปลองแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับคือวันนี้พี่ตอนพี่บอกก่อนเลยว่าตอนนี้นะครับพี่อยู่ที่นานะครับผมพี่นะครับมา เอาของอ่ะอืมกลับไปที่บ้านอ่ะเพราะพี่แบบได้ของใหม่ไปเล่นอะไรเงี้ยเป็นเครื่องมือนะครับก่อนที่จะไปที่บ้านพี่นะครับ
โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวพี่จะทำการเอารถคันนี้ออกไปแว้นนะครับไม่ได้ออกไปแว้นเดี๋ยวออกไปลองว่ามันจะวิ่งได้สักเท่าไหร่อันนี้คือครั้งแรกนะไม่รู้ว่าจะวิ่งดีหรือเปล่าสเตอร์ที่ใช้เป็นสิบสี่ ยี่สิบเจ็ด
Okay.
เปิดโปรแกรม จี พี เอส Start ไป ขับไปชิวๆแล้วกันครับก็เดี๋ยวน่าจะได้ไปเจอกันอยู่ที่ทางเลี่ยงแล้วกันนะเดี๋ยวขี่ ออกไปก่อนชิวๆไปก่อนแล้วกันค่อยๆออกไปนะครับผมเพราะว่าซอยบ้านเราค่อนข้างที่จะเสียงดังนะครับเราก็จะแบบว่าเกรงใจเขานะครับตอนนี้เราก็ประกอบพวกอันนี้ครบหมดแล้วนะเขาเรียกว่าอะไรนะบังบังลมนะครับบังลมครบหมดแล้วนะครับตอนนี้เป็นรถเป็นรถแล้วครับเป็นรถแล้วแต่ก่อนไม่ใช่รถนะครับแต่ก่อนเป็นแบบว่าอะไรสักอย่าง <laughs> ลักษณะประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวเราก็เลี้ยวซ้ายที่ข้างหน้านะเลี้ยวซ้ายก่อนที่จะออกไปข้างนอกถนนเดี๋ยวเราก็ต้องเช็คล้อหน้าล้อหลังก่อนนะครับว่ามันมันแน่นพอหรือยังนะครับมันจะอันตรายหรือเปล่านะครับผม
Okay.
จอดเช็คกันเลย ก็อันดับแรกเราก็มาขันดูนะครับ ขันดูโอเคแน่นนะแน่นข้างหลัง ข้างหลังก็ โอเคแน่นไป ไปได้โซ่ก็ ใช้ได้หย่อนหย่อนนิดนึงนะครับตึงมากก็ไม่ดีนะครับผมไป หาขี่เล่นชิวๆกันดีกว่า run-in run-in รถอ้าวพี่บิ๊กไบค์พี่เอาผมปะล่ะโอ้ไม่ใช่ครับ อาร์ สิบห้าไป ไป เฮ้ยโอ้โหสับเกียร์สองโดดบอกเลยว่าไม่ได้แอคอาร์ตหรอกแต่ว่าก็ได้อยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวเราขับ warm run ๆไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม
Okay.
ค่อยๆไป run ๆไปก่อน ตอนนี้ก็อยู่เป็นเวลาประมาณช่วงห้าหกโมงเย็นก็ค่อนข้างที่จะค่ำนิดนึงนะครับแสงไฟจะสลัวนิดนึงนะครับน้องๆทุกคนก็ขออภัยด้วยเพราะว่าพี่กะจะออกมาตั้งแต่ประมาณช่วงบ่ายสามบ่ายสี่แล้วแต่ว่าน้องๆก็เห็นนะครับถนนแม่งโอ้โหเฮียฝนมันตกอะครับทุกคน นะแล้วคนค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะมันค่อนข้างที่จะเปียกนะครับก็กูขับขับรถตากฝนไม่ไหวนะเดี๋ยวเราจะพาไปวิ่งเส้นเดิมกันนะครับผม มันยังดังอยู่เนี่ย ไม่ดังแล้วนะครับผมไป ไป มาพี่แก๊ปเจ้ากับผมก็ได้นะพี่แก๊ป ไม่ได้แอคอยู่นะนี่เกียร์สามเกียร์สามโอ้พี่แก๊ปพี่แก๊ปเจอเกียร์สามสวนไปแล้วขาดปัด ไปดิครับพี่แก๊ปไม่ได้แอค โอ้ยเกียร์สามพ่อมันก็ร้อยยี่แล้ว โอ้ย ไปเลยครับหูแม่งยาวจัดไปเฮียทุกคนโคตรยาวอ่ะ โคตรยาวอ่ะผมบอกเลยว่าโคตรยาวอ่ะครับเกียร์สามร้อยยี่สิบเดี๋ยวเราต้องไปลองตอนที่ว่ามันอันนี้นะครับผมเขาเรียกว่าอะไรถนนมันยาวๆหน่อยนะครับอันนี้ก็คือเรานั่งขับนะครับเราไม่ได้แบบว่าหมอบหรือว่าอะไรยังไงนะครับ <laughs> ใส่หมวกกันน็อกก็ได้เห็นอยู่นะครับทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้คันนี้ด้วยนะครับแคมท่อสเตอร์ออกมาวิ่ง run แรกนะครับผมรถยังไม่พร้อมเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรนะอยากจะวิ่งให้ทุกคนดู นี่ โอ้รถขึ้นหลายใช่ปะสวบสูย่ามแรงนะ อย่าพอกันเด้อห่วยจวดเด้อนี่ <laughs> นี่ครับตลาดนี้ก็กับข้าวแซ่บหลายอย่างนะครับพวกแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับผมไอหมูปิ้งหมูปิ้งแซ่บนะผมมากินประจำนะครับ <laughs> โอ้ น้องๆว่ามันจะแอบไหมครับพี่เสียวมันแอบมากเลยครับกลัวมันจะไม่เอ้ยเอ้ย โหปาดหน้ากันโอ้น้องสาวมากับผัวโอ้โหไม่น้องสาวเลยพี่พี่รุ่นพี่ผมนะครับขอขออภัยด้วยนะครับผมถ้าเห็นก็อย่าอย่าว่าผมด้วยครับมากับผัวด้วย เอากับเซฟิโล <laughs> หยอกหยอกนะ <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราขอเปิดไปเจอกันที่ทางเลี่ยงเลยดีกว่าครับ มาแล้วครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ทางเลี่ยงแล้วฮะเดี๋ยวเราจะมาลองวัด จี พี เอส กันดูนะครับผมวัดกันแบบสบายๆไม่ได้ซีเรียสแบบว่าฆ่ากันตายอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะก็คันนี้บอกเลยว่าเป็น step เหมือนคันบักหลงนะครับบักงูเขียวเป็นเหมือนบักหลงเลยก็คือเป็นแคมท่อสเตอร์นะครับจะบอกก่อนเลยว่าพี่ไม่ได้ใส่กรองนะครับก็คือพี่เปลือยกรองออกแล้วก็ยกคอขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับไม่ให้ยกคอดิคือใส่คอเลสออกมาหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าพี่พยายามใส่แล้วนะครับพี่ว่ามันมันก็วิ่งได้แหละแต่ไม่ถูกใจไงคือกูไม่ถูกใจอ่ะ กูชอบแบบเปลือยกองมากกว่ามันมันไล่ง่ายกว่านะครับแบบตั้งวาล์วอะไรเงี้ยไล่ง่ายกว่านะครับผมประมาณนั่นแหละผมไม่ถนัดไล่แบบปิดหมดนะครับก็ถ้าใครถนัดก็เชิญไล่กันเลยเดี๋ยวผมถนัดแบบนี้ก็ขอแบบนี้แล้วกันนะครับก่อนที่มันจะค่ำแล้วเดี๋ยวเราจะไม่ได้หมอบให้ทุกคนดูเดี๋ยววันนี้พี่จะหมอบหัวไม่มิดหัวพี่จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หัวจะอยู่ประมาณนี้กล้องจะอยู่ประมาณนี้น้องๆจะได้เห็นตรงนี้กับข้างหน้าด้วยนะครับประมาณนั้นก็เดี๋ยวเราจะลองหมอบแบบออกตัวกันให้ดูเลยเดี๋ยวขอให้ถนนมันโล่งสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับผมนี่เพราะตอนนี้รถค่อนข้างที่จะเยอะมากครับรถเยอะมากจริงถ้าสมมติว่ามันมี จี พี เอส ในกล้อง GoPro เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะครับถ้าสมมติว่ามันไม่มีก็เดี๋ยวดูในโทรศัพท์เอาแล้วกันนะครับเพราะว่าบางครั้งเปิดก็เจอบางครั้งก็ไม่เจอนะครับผมก็งงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับกล้อง GoPro ของเรานะครับเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งครับให้รถโล่งๆก่อนตรงนี้เป็นทางเลี่ยงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยถ้ามารบกวนใครเขาแต่ว่าไม่น่าจะมีใครดีกว่าไปหมอบในเมืองนะครับ ก็มานั้น
A few minutes later.
มาเอาเลยแล้วกันเดี๋ยวรถเยอะ ออกเลยนะเกียร์หนึ่งนะ ไป ไปเว้ย นี่หมอบงี้เห็นไหมเห็นไหม ไปเว้ยเร็วแล้วกู อ๋อเร็วแล้วสองร้อยเมตรผ่านไป เดิมท่อสเตอร์นะครับ ไปเว้ย ไปแล้วจ้ากูไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปยาวๆครับผมผมจัดให้ยาวๆเลย ถ้าไม่แอบก่อนนะครับ ถ้าไม่แอบนะครับร้อยสามสิบตอนนี้หน้ามาอยู่ร้อยสามสิบ ร้อยสามห้า ร้อยสามห้าแล้วไปให้ถึงร้อยสี่สิบ ร้อยสามแปด โอ้ยร้อยสี่สิบแล้ว ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบแล้ว อีกหน่อยอีกหน่อยหนึ่งว่า อีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่งว่า ร้อยสี่สิบกว่า อีกหน่อยอีกหน่อยไม่ไหวแล้วโอเคครับร้อยสี่สิบกว่านะครับผมเมื่อกี้ประมาณร้อย ร้อยสี่สิบสองประมาณร้อยสี่สิบสองสี่สิบสามนะครับผมก็ ถือว่าแคมท่อสเตอร์พี่นี่ถามว่าเอาหรือเปล่า ก็ได้อยู่นะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอก step นะครับว่า step แคมท่อสเตอร์พี่ทำอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็เมื่อกี้ไมค์มันอยู่ประมาณกล้อง GoPro มันกวาดจากล่างขึ้นบนเพราะฉะนั้นมันจะมองไม่เห็นชัดนะครับแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วถ้ามองจากนี่ลงไปมันอยู่ประมาณนี้นะครับเลยประมาณประมาณร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสามประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะทำการเปิด จี พี เอส ให้ดูว่าอยู่เท่าไหร่นะครับเพราะเราดูง่ายๆครับ จี พี เอส เนี่ยแข็งกว่าหน้าไมค์จริงประมาณสิบอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็น GoPro จะแข็งกว่าสิบห้านะครับสิบห้าถึง สิบหก สิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับต้องบอกก่อนว่า GoPro แข็งกว่า จี พี เอส โทรศัพท์ประมาณห้านะครับเออแล้วก็ Q-Star แข็งกว่า GoPro ประมาณหนึ่งนะครับเอาง่ายๆโทรศัพท์จะจะไม่แม่นยำเท่าพวก GoPro นะครับผมก็พี่บอกไว้ก่อนแต่ก็สามารถตรวจเช็คได้นะครับหน้าไมค์จริงๆก็ได้นะครับไล่ได้อยู่อย่างที่พี่บอกนะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายแล้วเราขอเปิดโทรศัพท์ดูเลยแล้วกันครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับมาเกียร์ว่างแล้วเดี๋ยวเรามาจอดดูกัน เปิดดูกันว่าได้เท่าไหร่เป้ง ร้อยสามสิบเอ็ดจุดหก จี พี เอส เห็นไหมครับถ้ากับว่ารถพี่วิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งสี่หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งสี่หนึ่งจุดหก ประมาณนี้กับน้ำหนักแบบนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ดูเลย <coughs> รถจะล้มไหมไม่ล้มหรอกนะ กับน้ำหนักรถเต็มๆแบบนี้พักเท้าไม่ได้ออกแล้วก็ขาตั้งคู่ไม่ได้เอาออกนะครับทุกอย่างยังอยู่ครบไม่มีที่จับหลังเฉยๆนะครับทุกอย่างอยู่ครบคือน้ำหนักเต็มแบบนี้นะครับวิ่งอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหก จี พี เอส นะครับพี่บอกเลยว่านะครับผม step นี้ น้องๆที่ทางบ้านก็ทำกันเองได้นะครับก็ทำกันเองได้นะครับพี่จะบอกนะครับแต่ว่าเพียงแค่พี่ไม่ได้ใส่กองมาถ้าใส่กองก็ไล่ได้แต่แต่ใช้เวลานิดนึงนะครับผมที่พี่เคยไล่ไว้นะครับจะอยู่ประมาณเอ่อเท่าไหร่ล่ะขอโม้หน่อยขอโม้หน่อยเพราะว่าผมจะบอกว่าผมไม่ได้ลงสุดนะเพราะผมอยู่ประมาณนี้นี่หมวกมันอยู่ประมาณนี้เลยนะหมวกอยู่ประมาณนี้นะเพราะว่าถ้าลงสุดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะเห็นแค่ข้างล่างน้องๆก็จะบ่นว่าพี่แบงค์หมอบลึกโพดนะครับกล้องไม่เห็นกล้องมันอยู่ข้างนะครับผมก็ <laughs> ห้าขวบมั้งเนี่ยถ้าหมอบสุดน่าจะมีหนึ่ง ร้อยสามสิบสาม จี พี เอส นะครับผมก็อาจจะเร็วขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง สองนะครับแล้วแต่นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง สอง ก็แล้วแต่นะเราตรงๆกับมันแล้วแต่นะนะครับผมหน้าไมค์อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับจบแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับซึ่งพี่มาทำให้ดูแล้วว่าแคมท่อสเตอร์มันวิ่งได้จริงๆแต่น้องๆจะคอมเมนต์อีกว่าทำไมผมเห็นพี่แบงค์วิ่งได้หนึ่งร้อยห้าสิบกว่านะครับ step นั้นนะครับมันจะโกงมันจะโกงนิดนึงนะครับมันจะโกงกว่าอันนี้นิดนึงนะครับเพราะว่า step นั้นผมจะแอบมีหัวฉีดด้วย <laughs> ผมจะแอบมีหัวฉีดด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะเปลี่ยนแผ่นลิ้นนะครับมีหัวฉีดกับเปลี่ยนแผ่นลิ้นอันนั้นเขาจะเรียกว่าแคมท่อสเตอร์แผ่นลิ้นหัวฉีดนะครับ <laughs> เออมันจะเป็นอย่างนั้นครับวิ่งได้หนึ่งร้อยห้าสิบประมาณห้าสิบสามนะครับประมาณนี้ก็สำหรับใครที่ชอบ step นี้นะครับแคมท่อสเตอร์วิ่งหน้าไมล์หนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับแล้วก็ จี พี เอส หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเท่าไหร่ไม่รู้นะครับกับหมอบไม่สุดนะครับก็ตีซะหนึ่งร้อยสามสิบสองแล้วกันถ้าหมอบสุดโอเคในระยะทางนะครับในระยะทางแปดร้อยเมตรถึงหนึ่งกิโลนะครับเมื่อกี้แปดร้อยเมตรถึงหนึ่งกิโลไม่เกินนะครับเพราะรถพี่เนี่ยมันจมอยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมตรอยู่แล้วนะครับคือมันมันสุดแล้วนะครับประมาณนี้เพราะพี่ไล่รถกันวิ่งกันเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกำลังใจเพิ่มไปที่กระดิ่งเพิ่มไปที่ทั้งหมดนะครับแล้วก็อย่าลืม add ไปเล่นเกมกันด้วยนะครับไม่ได้แนะนำแต่ถ้าใครเล่นอยู่แล้วก็สามารถ add ไปได้เพราะว่าของเขาไม่โกงแล้วเขาก็แจกดีนะครับยังไงอยากดูคลิปที่ว่าเราเปิดให้ดูว่าเครื่องทำอะไรมาบ้างเป็นแคมท่อสเตอร์จริงหรือเปล่าบวกหนึ่งไว้เดี๋ยวพี่จะมาลื้อให้ทุกคนดูนะครับก็สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับกดติดตาม Facebook ที่โชคบุญจันทร์นะครับไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ